พายุรักเพลิงมายา ตอนที่สามสิบหก ชีวิตที่เหลือฉันขอมีเธอ หนึ่งเดือนต่อมา ชีคหนุ่มกำลังเดินวนไปมาอยู่ภายในห้องโถงใหญ่ ในคฤหาสน์อาบูซาอิสด้วยความหงุดหงิด เมื่อเขาบินมาจากฮาซัตเพราะความคิดถึงฟาริดา หลังจากที่เขาเคลียร์ปัญหาหัวใจเรียบร้อยเมื่อเดือนก่อน เขาก็ต้องเดินทางกลับไปจัดการเรื่องธุรกิจอัสมาอิลกรุ๊ป แต่เพราะทนความคิดถึงหญิงสาวไม่ไหว เขาจึงต้องบินมาหาเธอที่นี่ แต่กลับกลายเป็นว่าเขามาถึงอาบูซาอิสแล้ว ไม่พบแม้แต่เงา ไม่รู้ว่าหายไปไหน ร่างสูงเดินออกมาจากห้องโถง ตรงไปยังห้องนั่งเล่นอย่างไม่สบอารมณ์อย่างยิ่ง เพราะถามใครก็ไม่มีใครรู้เรื่องที่ฟาริดาหายตัวไป บอกเพียงแต่ว่าหญิงสาวออกไปจากอาบูซาอิดตั้งแต่เช้า และจนป่านนี้ยังไม่เห็นกลับมา เขาหรืออุตส่าห์ใจดี ยอมให้แม่ตัวดีอยู่กับท่านพ่อตาสักเดือน ก่อนที่จะกลับไปอยู่กับเขาที่ฮาซัส แต่เห็นทีคงจะไม่มีประโยชน์เสียแล้ว การอยู่ห่างฟาริดามันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเขาเลยสักนิด ทำงานก็ไม่มีสมาธิ วันๆก็คิดแต่ใบหน้างาม กับดวงตาคู่สวย ที่มักจะมองเขาอย่างไม่ชอบใจ ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนเธอถึงจะเดินทางกลับมาเสียที เดี๋ยวคุณหนูก็กลับมาเจ้าค่ะท่านชีค แต่นี่มันนานเกินไปแล้วนะอาลิซอ ใจเย็นๆเถอะค่ะ เดี๋ยวคุณหนูก็กลับมา อาลิซอเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอ่อนและสีหน้าหนักใจ ไม่รู้จะเป็นห่วงอะไรกันนักหนา เจ้านายสาวไม่ได้ออกไปคนเดียวเสียหน่อย อย่างน้อยก็มีนายหญิงที่สามกับนายหญิงที่สี่ไปด้วย ส่วนนายหญิงที่สองเดินทางกลับไปบ้านเกิดที่ซูเรีย หลังจากที่ทะเลาะกับนายท่านเมื่อสามวันก่อน แล้วนี่คุณอาลีอยู่ไหนออกไปด้วยหรือเปล่า ชีคหนุ่มเดินกลับมานั่ง เมื่อเห็นอาการของสาวใช้ อายุแค่นี้ทำตัวเหมือนคนแก่ บ่นโน่นบ่นนี่ตลอด เขาแค่ถามเรื่องของฟาริดาเท่านั้น แต่ดูเด็กสาวคนนี้ทำหน้าเหมือนกับว่า เรื่องที่เขาถามมันเป็นเรื่องที่ไร้สาระเสียอย่างนั้น แต่ดูๆไปนิสัยของอาลิซอก็เหมือนกับองครักษ์ของเขาเหลือเกิน เหมือนกันจนเกินไป น่าจับฮัตฟากับอาลิซอมาแต่งงานกันจริงๆ นายหญิงที่สองกลับไปซูเรียได้สามวันแล้วเจ้าค่ะ สาวใช้เงยหน้าขึ้นมามองชิคหนุ่มอย่างสงสัย เธอไม่แน่ใจว่าเขาปกติดีหรือเปล่า มาถึงก็ถามโน่นถามนี่จนเธอปวดหัว อายุก็ไม่มากเสียหน่อย แต่ทำไมถึงได้จู้จี้ขี้บ่นนัก หรือเพราะนิสัยขี้บ่นแบบนี้ก็เลยทำให้เจ้านายสาวของเธอไม่อยากกลับไปอยู่ที่ฮาซัส แล้วทำไมต้องกลับซูเรียด้วยหรือว่าคุณอาลีทำอะไรเมียฉันอีก ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกเจ้าค่ะ จะให้เธอบอกไปได้อย่างไรว่านายหญิงที่สองทำอะไรเจ้านายสาวของเธอ เพราะทันทีที่ทุกคนวิ่งเข้ามาในห้องนั่งเล่นก็พบว่ามีผู้ชายสองสามคนนอนสลบเหมือดอยู่บนพื้นส่วนเจ้านายสาวกับนายหญิงที่สองกำลังยืนจ้องหน้ากันด้วยสายตาที่น่ากลัว เธอจำได้ไม่เคยลืมว่าตอนนายหญิงที่สองยืนหน้าซีดจ้องมองเจ้านายสาวของเธอด้วยท่าทีที่หวาดกลัวไม่เหมือนทุกๆวันที่เธอเห็น เมื่อสอบถามเรื่องราวทั้งหมดจึงรู้ว่าผู้ชายสามคนนี้ต้องการเข้ามาทำร้ายเจ้านายสาว โดยที่นายหญิงที่สองเป็นคนจ้างวานเพราะต้องการกำจัดทายาทเพียงคนเดียวของอาบูซาอิดให้พ้นทาง และทางเดียวที่จะทำได้ก็คือต้องฆ่าทิ้งเท่านั้น เพียงเท่านั้นแหละนายท่านก็ปรีเข้าไปตบนายหญิงที่สองอย่างแรงจนร่างอวบเซถลาล้มลงไปนอนกองกับพื้น เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนั้นทำให้ท่านสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ทุกคนพูดถึงเรื่องนี้ให้ชิคาลิกฟัง เพราะไม่อย่างนั้นแล้วนายหญิงที่สองอาจจะจบชีวิตลงง่ายๆและมันไม่ใช่แค่นายหญิงที่สองคนเดียวที่จะจบชีวิตเพราะเรื่องในครั้งนี้อาจจะมีคนในตระกูลอัตลาที่ต้องตายด้วยน้ำมือของว่าที่ลูกเขย พอแล้วฉันไม่ถามแล้วอยากจะไปไหนก็ไปเถอะฉันจะขึ้นไปพักผ่อนเสียหน่อยอ๋อแล้วไม่ต้องบอกทุกคนนะว่าฉันมา แต่ถ้ามีใครเห็นฉันก็สั่งให้ปิดปากให้เงียบไม่อย่างนั้นเจอดีแน่ เจ้าค่ะท่านชีค ห้องคุณดาด้าล็อกเอาไว้หรือเปล่า เขาขึ้นไปรอฟาริดาที่ห้องดีกว่าเดินทางมาเหนื่อยๆเขาน่าจะนอนพักสักหน่อย ล็อกเอาไว้เจ้าค่ะท่านชีคถามทำไมหรือเจ้าคะ อาลิซอถามอย่างสงสัย จะถามไปทำไมในเมื่อชีคหนุ่มก็มีห้องของตัวเองไม่ใช่หรือ คงไม่ได้คิดที่จะเข้าไปนอนรอเจ้านายสาวของเธอในห้องหรอกนะแต่ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอย่างที่เธอคิดเสียด้วยเมื่อเห็นสายตาคู่คมก้มลงมามองเธอด้วยสายตาคมขู่นิดๆมีกุญแจห้องคุณดาด้าใช่ไหมอาลิซอ ชีคหนุ่มถามเสียงเข้ม มีเจ้าค่ะ เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะอาลิซอ ก่อนจะยื่นมือออกไปรอรับกุญแจห้องนอนของฟาริดา เจ้าค่ะท่านชีคอาลิซอรีบล้วงกุญแจออกมายื่นให้กับชีคคาลิกอย่างไม่พอใจสักเท่าไหร่ เธอไม่ชอบให้ชายหนุ่มเข้าไปอยู่ในห้องของเจ้านายสาว อีกอย่างทั้งสองก็ยังไม่ได้แต่งงานกันจึงเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งที่หญิงชายจะอยู่ห้องเดียวกัน ก็แค่นี้ชีคหนุ่มบ่นออกมาก่อนจะลุกเดินไปจากห้องตรงไปยังบันไดเพื่อมุ่งหน้าขึ้นไปชั้นสองของตึก เขารู้ดีว่าอีกสักพักฟาริดาก็น่าจะกลับมาแล้วแต่ตอนนี้เขาขอนอนพักเอาแรงเสียหน่อยตื่นขึ้นมาจะได้มีแรงเอาไว้ปราบพยศแม่ภรรยาจอมอวดดี ที่ทิ้งให้เขานอนคนเดียวมาเกือบเดือน เกือบห้าโมงเย็นคุณอาบิลาคุณฮาฟิซอและฟาริดา ก็เดินทางกลับมาถึงอาบูซาอิสด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มเต็มไปด้วยความสุข แม้ว่าตอนแรกจะตกใจกับข่าวที่ได้รับ แต่หญิงสาวต่างวัยทั้งสามก็รู้คำตอบของมันดีว่าจะต้องจัดการอย่างไรกับปัญหาที่เกิดขึ้น ฟาริดาได้แต่ถอนหายใจออกมาอย่างกลัดกลุ้ม เธอไม่คิดเลยว่าทุกอย่างมันจะเลยเถิดมาถึงขนาดนี้ หากบิดารู้เรื่องนี้เข้า เห็นทีทั้งเธอและชิคคาลิกผู้เป็นสามี คงจะโดนตำหนิอีกเป็นกระบุง โทษฐานที่ทำอะไรไม่รู้จักคิดให้รอบคอบ สุดท้ายก็เกิดเรื่องขึ้นมาจนได้ คุณอบิล่ากับคุณฮาฟิซอหันหน้ามามองกันแล้วก็ต้องถอนหายใจ เมื่อได้รู้เรื่องชวนน่าตกใจของลูกเลี้ยง พวกเธอทั้งสองต่างก็นั่งปรึกษากันมาตลอดทางเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ไม่รู้ว่าสามีจะว่าอย่างไร หากรู้ความจริงที่ชวนให้น่าตกใจของลูกสาว ทั้งสามเดินเข้ามานั่งกันอยู่ในห้องนั่งเล่นด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความยินดี แต่ยังแฝงไปด้วยความกังวลเช่นกัน โชคดีแค่ไหนที่วันนี้ประมุขใหญ่แห่งอาบูซาอิสไม่ได้ไปด้วยกับพวกเธอ ไม่อย่างนั้นเรื่องนี้คงจะดังกระฉ่อนไม่น้อย แม้จะไม่มีใครรู้เรื่องที่ท่านซาบีมีบุตรสาว แต่อีกไม่นานทุกคนก็ต้องรู้ เพราะอีกไม่ถึงเดือนก็จะมีงานเลี้ยงประจำปีของธุรกิจในเครืออาบูซาอิส ที่ท่านซาบีจัดขึ้นทุกปี เพื่อขอบคุณพนักงานและหุ้นส่วนทุกคน ที่ทำให้ธุรกิจทุกอย่างของอาบูซาอิสเจริญเติบโตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้ ตกลงเรื่องนี้ลูกจะบอกท่านพ่อหรือเปล่า คุณฮาฟิซอถามเมื่อพวกเธอทั้งสามเดินเข้ามานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ดูจะเงียบจนเธอเริ่มกลัวและประหลาดใจไม่น้อย กับความเงียบที่เกิดขึ้นในอาบูซาอิส ไม่รู้ว่าบรรดาสาวใช้หายไปไหนกันหมด ขนาดเธอเดินเข้ามานั่งเกือบสิบนาทีแล้ว แต่ยังไม่เห็นใครเดินเข้ามาในห้องนั่งเล่นสักคน ดาด้ายังไม่ทราบเลยค่ะท่านแม่ ฟาริดาเงยหน้าขึ้นตอบแม่เลี้ยงฮาฟิซออย่างกังวลเหมือนกัน เธอจะกล้าบอกเรื่องนี้กับบิดาได้อย่างไร ขืนบอกไปก็คงต้องเกิดเรื่องใหญ่เป็นแน่ แต่แม่ว่าลูกควรจะบอกท่านพ่อนะจ๊ะ คุณอบิล่ามองลูกเลี้ยงอย่างเป็นห่วง เธอเองก็ไม่อยากนึกถึงยามที่สามีรู้เรื่องเลย เพราะผู้เป็นสามีคงจะเดือดดาลไม่น้อยกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับลูกสาวเพียงคนเดียวของท่านในคราวนี้ ดาด้าขอคิดดูก่อนนะคะท่านแม่ ดาด้าอยากโทรไปปรึกษาพี่คาลิกก่อนว่า จะบอกตอนนี้หรือว่าบอกท่านพ่อหลังงานแต่ง แต่แม่ว่ามันไม่ดีนะ ลูกจะปิดบังเรื่องนี้กับท่านพ่อได้นานแค่ไหน คุณอบิล่าเริ่มสงสารและเป็นห่วงอาการของลูกเลี้ยง แม่ก็เห็นด้วยนะ ลูกบอกให้ท่านพ่อทราบไปเลยไม่ดีกว่าหรือ จะได้รู้ว่าท่านพ่อรู้สึกอย่างไร หากลูกปิดบังไป เกิดท่านพ่อรู้ก่อนวันแต่งงาน แม่ว่าเรื่องจะยุ่งยากไปนะ ไม่เป็นอะไรหรอกค่ะท่านแม่ ดาด้าว่าท่านแม่ฮาฟิซอกับท่านแม่อาบิล่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก เรื่องนี้เดี๋ยวดาด้าจัดการเอง ดาด้าขอตัวก่อนนะคะ รู้สึกเพลียๆ ฟาริดารีบตัดบทก่อนจะขอตัวขึ้นไปพักผ่อน โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าแม่เลี้ยงทั้งสองได้แต่มองตามด้วยความเป็นห่วง แม้เธอจะรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเธอ แต่อย่างไรเสียเธอกับชิคาลิกก็กำลังจะแต่งงานกันแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอน่าจะไม่มีปัญหาอะไร เธอแน่ใจนะอบิล่าว่าจะไม่บอกเรื่องนี้ให้ท่านพี่รู้นะ ไม่เอานะฮาฟิซอในเมื่อลูกบอกว่าจะปรึกษาท่านชีก่อน เราก็น่าจะปล่อยให้หนุ่มสาวคู่นี้จัดการกันเองก่อน เราสองคนเป็นคนนอกนะฮาฟิซอแต่ท่านชีกับหนูดาด้าเป็นสามีภรรยากัน แต่ฉันกังวลนี่นา คุณฮาฟิซอบอกอย่างกังวล อย่ากังวลไม่เข้าเรื่อง ว่าแต่ทำไมเย็นนี้ในอบูซาอิสถึงได้เงียบวังเวงแบบนี้ คุณอบิล่าเริ่มหันไปมองรอบๆห้องนั่งเล่น และมองเลยไปด้านนอก เธอไม่พบสาวใช้สักคน ไม่รู้ว่าหายไปไหนกันหมด หรือว่ามีใครมาที่อบูซาอิส คงไม่ใช่คุณอาลีภรรยาที่สองของผู้เป็นสามีอีกหรอกนะ ไม่อย่างนั้นเกิดเรื่องใหญ่แน่ ฉันว่ามันก็แปลกๆนะอบิล่า ทำไมมันเงียบแบบนี้ คุณฮาฟิซอหันมามองหน้าคุณอบิล่าอย่างแปลกใจเหมือนกัน เธอกับฉันลองไปดูที่ห้องโถงกันเถอะ มีปัญหาอะไรจะได้แก้ไขทัน เออ คุณฮาฟิซอพยักหน้าก่อนจะชวนกันเดินไปดูที่ห้องโถงใหญ่ ว่ามีใครมาที่อบูซาอิสกันแน่ ภายในคฤหาสน์ถึงได้ดูเงียบน่ากลัวเช่นนี้ เสียงบ่นงึมงำของสาวใช้ส่วนตัวของลูกเลี้ยงทำให้คุณฮาฟิซอกับคุณอบิล่าถึงกับขมวดคิ้ว เพราะบุคคลที่หลุดออกมาจากปากของสาวใช้ทำให้รู้สึกตกใจไม่น้อย อาจเพราะก่อนหน้านี้พวกเธอกำลังคุยกันอยู่เลยว่าหากชิคาลิกอยู่ที่อาบูซาอิสก็น่าจะดี แล้วดูสิพวกเธอยังคุยกันไม่ทันขาดคำ ชื่อของลูกเขยผู้สูงศักดิ์ก็ดันหลุดออกมาจากปากของสาวใช้ ผู้สูงวัยทั้งสองเดินตรงไปหาโต๊ะที่บรรดาสาวใช้กำลังนั่งฟังอาริซอบ่นถึงชิคหนุ่มอย่างหงุดหงิด เพราะไม่บ่อยนักที่พวกเธอจะได้ยินสาวใช้คนนี้บ่น บ่นอะไรอยู่นะอาริซอ คุณอบิล่าเอ่ยถาม เมื่อเดินมาหยุดอยู่ด้านหลังของสาวใช้ อาริซอและสาวใช้คนอื่นๆ ต่างหันมามองเจ้าของเสียงด้วยความตกใจ โดยเฉพาะอาริซอที่กำลังบ่นเรื่องของท่านชีคาลิกอยู่ถึงกับหน้าซีด เมื่อเห็นนายหญิงที่สามกับนายหญิงที่สี่ นายหญิงฮาฟิซอ นายหญิงอบิล่า มีอะไรหรือเปล่าอาริซอ ทำไมต้องบ่นถึงท่านชิคแบบนั้นด้วย คุณอบิล่าถาม ก่อนที่เธอจะเดินไปนั่งลงแทนที่บรรดาสาวชายที่นั่งกันก่อนหน้านี้ คุณฮาฟิซอเดินตามไปนั่งกับคุณอบิล่า สายตากวาดมองไปยังบรรดาสาวใช้ด้วยสีหน้าไม่พอใจเล็กน้อย แทนที่จะทำงานกลับมานั่งฟังอาริซอบ่นถึงลูกเขยผู้สูงศักดิ์อยู่ด้านหลังตึกกัน ไปทำงานกันได้แล้วมานั่งฟังอะไรกันอยู่ น้ำเสียงแข็งๆของคุณอบีราทำให้บรรดาสาวใช้รีบสลายตัวกันอย่างรวดเร็ว จะมีเหลืออยู่คนเดียวก็คืออาริซอสาวใช้ส่วนตัวของลูกเลี้ยงเท่านั้น สายตาคู่เรียวหันมามองสาวใช้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอ และคุณฮาฟิซออย่างสงสัย ตกลงเธอมีปัญหาอะไรกับท่านชีคหรือเปล่า อาริซอ ก็ท่านชีคนะสิเจ้าคะ มาถึงก็โวยวายใหญ่เลย เรื่องที่คุณหนูออกไปข้างนอก ท่านชีคมาอาบูซาอิดหรืออาริซอ เจ้าค่ะ แล้วตอนนี้ท่านชีคก็อยู่บนห้องนอน อาริซอเอ่ยด้วยน้ำเสียงขุ่น เมื่อนึกถึงเรื่องที่ท่านชีคคาลิกขอกุญแจห้องนอนของเจ้านายสาว เธอเพียงแต่เล่าให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นว่าชีคหนุ่มมาถึงก็โวยวายใหญ่ เรื่องที่คุณหนูดาด้าออกไปข้างนอกกับนายหญิงที่สามและนายหญิงที่สี่ ส่วนเรื่องที่ชายหนุ่มขอกุญแจห้อง เธอไม่ได้เล่าให้ใครฟัง แล้วทำไมเธอต้องบ่นด้วยล่ะอาริซอในเมื่อท่านชีก็อยู่ในห้องนอนของเขาแล้ว ก็มันไม่ใช่ห้องนอนของท่านชีคสิเจ้าคะ อ้าว แล้วท่านชีคไปนอนที่ห้องไหน อย่าบอกนะว่า คุณฮาฟิซอถึงกับอึ้งไปนิดเมื่อรู้คำตอบของความไม่พอใจของอาริซอ หากไม่ได้อยู่ที่ห้องของตัวเอง นั่นก็หมายความว่า ตอนนี้ลูกเขยผู้สูงศักดิ์ของเธอ คงจะนอนอยู่ในห้องของลูกเลี้ยงอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่อย่างนั้นแม่สาวชายคนนี้คงจะไม่เดือดถึงเพียงนี้ เจ้าค่ะ ท่านชีคนอนอยู่ในห้องคุณหนู แล้วท่านชีคเข้าไปในห้องของลูกสาวฉันได้อย่างไรอาริซอ คุณอาบิล่าถามอย่างสงสัย ในเมื่อไม่มีกุญแจก็ไม่น่าจะเข้าไปในห้องนอนใครได้ ปกติกุญแจห้องของฟาริดา จะมีเพียงแต่สาวใช้คนนี้เท่านั้นที่ถืออยู่ อย่าบอกนะว่าท่านชีขู่เอากุญแจจากเธอ เจ้าค่ะนายหญิง ช่างเถอะไปทำงานได้แล้ว ที่เหลือพวกฉันจัดการเอง ในที่สุดคุณฮาฟิซอก็ถอนหายใจออกมา เมื่อเห็นอาการไม่พอใจในดวงตาของสาวใช้ ก็แน่ละในเมื่อถูกบังคับให้ส่งกุญแจห้องของเจ้านายสาวให้ผู้ชาย ถึงแม้ชิคคาลิกจะเป็นสามีของฟาริดา แต่ก็ยังไม่ได้แต่งงาน อาจเพราะเรื่องนี้แหละที่ทำให้สาวใช้ถึงกับไม่พอใจและพานบ่นชิคหนุ่ม บางทีเรื่องที่เรากังวลมันอาจจะง่ายขึ้นมาแล้วนะ คุณอบิล่าหันมาเอ่ยกับคุณฮาฟิซอก่อนจะยิ้มออกมา เมื่อเธอคิดว่าเรื่องที่เคยกังวลอยู่ในใจนั้นมลายหายไปสิ้น เมื่อตัวต้นเหตุใหญ่ของเรื่องนี้อยู่ในอาบูซาอิส นั่นสิ จบตอนที่สามสิบหก